คือผมก็อยากให้ให้ทุกท่านนะนะในสังคมนะลองมองในมุมมองของหลวงพ่อท่านบ้างนะ
ครับ
คือท่านนะ ยอมตนเข้ามารับใช้พระพุทธศาสนา นะฮะ แล้วก็เข้าไปปฏิบัติธรรมนะฮะ ท่านก็ไม่อยากจะมาตอบโต้กับใครทั้งนั้นนะฮะ ซึ่งซึ่งลองมองมุมกลับมั่งเพราะว่าข่าวที่ออกมาเนี่ย ในเรื่องศาสนาเนี่ยผมเข้าใจเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ครับ
พอมีข่าวมาภาพลักษณ์ก็คนก็อาจจะเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง
ครับ
นะทางสวนสันติธรรมก็เลย ชี้แจงออกมาตามกรณีกรณีไป
อืม
นะฮะก็ลองมองในมุมมองสวนสันติธรรมบ้างว่าอะไรเป็นอะไร
อ่า
นะฮะ
ครับก็ให้เผื่อใจว่าโปรดมองทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับ
ด้วยนะครับผมเชื่อว่าครบถ้วนนะครับ
ครับ
ได้ได้ได้เล่าสิ่งที่รู้สึกและอยากจะชี้แจงแล้วนะครับนี่คือเนื้อหาของรายการเจาะใจในคืนนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นเพียงข้อมูลเริ่มต้นที่หากท่านผู้ชมจะรู้สึกอย่างไรก็ตามในทางใดก็ตามโปรดหาข้อมูลเพิ่มหลายๆด้านก่อนจะตัดสินใจ
ครับ
เชื่อหรือไม่เชื่อชอบหรือไม่ชอบรู้สึกอย่างไรก็ตามแต่นะครับขอบคุณคุณธนเดชมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ และช่วงนี้ครับเราก็มีเนื้อหาดีๆจาก โอ เค เอ็ม ดี มาฝากกันครับ